สวัสดีครับวัน ผมจะมาแนะนำวิธีการที่จะเข้าไปค้นดู YouTube ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่ง เราติดตามคลิปเขาอยู่ แล้วเราอยากจะดูคลิปทั้งหมดของเขา ก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ เครื่องหมาย YouTube นะ ที่หน้าจอเรา อันนี้ของผมอยู่หน้าจอแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาถึงหน้านี้แล้ว เราก็ไปที่แว่นขยายนะครับ ไปที่แว่นขยายด้านบนนั้นเห็นไหมฮะ ก็กดแว่นขยายแล้ว สมมุติว่า จะหาชื่อผม ก็พิมพ์คำว่าสมเจตน์ เมฆพยัพนะแต่อันนี้ผมพิมพ์ไปแล้ว พิมพ์ให้ดูอีกก็ได้ฮะสมเจต ผมว่าผมจะหาชื่อคนนี้นะฮะ สมเจต มันก็จะมีสมเจตเยอะแยะเลยฮะก็ เอาสมเจตเมฆพยัพนะฮะ เมื่อขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ กดที่แว่นขยายสีเขียวด้าน ล่างขวามือนั่นนะฮะกด ตอนนี้ก็จะเข้ามาแล้วนะ เข้ามาก็ เห็นชื่อสมเจตเมฆพยัพแล้ว ก็กดไปที่โปรไฟล์นะฮะ ที่รูปวงกลมๆรูปของ กด เมื่อกดเข้าไปแล้วนี่ก็ ตอนนี้มันจะไม่มีวิดีโอทั้งหมดมันจะมีบางส่วนแล้วก็มีวิดีโอคนอื่นด้วย แต่ถ้าเราอยากจะดูวิดีโอทั้งหมดนะ เราก็ให้กดมาที่ วิดีโอคำว่าวิดีโอนั่นนะ ครับ นี้ก็วิดีโอทั้งหมดก็จะมาขึ้นที่นี่นะ ตรงนี้จะมีตั้งแต่ รายการที่1กระทั่งถึงปัจจุบันเลยนะถ้าอยากจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้มี การเรียนการสอนการ เรื่องสอนวิธีใช้ ต่างๆมีหมดเลยนะฮะ เรื่องอาชีพต่างๆก็มี ก็เข้าไปดูหรือว่าอยากจะดู วิดีโอสั้นผมที่ทำวิดีโอ1นาทีก็เข้าไปดูที่ กดไปที่ Short นะฮะวิดีโอ Short อันนี้ก็คือวิดีโอสั้นที่ผมทำไว้1นาที นะก็ทั้งหมดเพิ่งเริ่มทำ ก็มีคนดูบ้าง นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องแนะนำง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูคลิปผม สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้